สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอของแท้กันนะครับผม
โอ้โห
ใครไม่เคยเห็นก็มาดู นี่ครับ ลูกพี่ใหญ่ผมครับนี่อ่าพี่พี่อายุกี่ปีแล้วครับผม พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ยี่ไอสี่สิบสองยี่
สี่สองครับผม วันนี้เราจะมาเจอของจริงกัน ใครใครที่ว่าแน่มาเจอพี่ใหม่ครับผมหันสลักออกมาด้วยอย่าให้อย่าให้เห็นเด้อเออเอา
เด้อ แน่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 
นี่ครับน้ำ นี่ครับนี่คนน้ำเปล่านะครับนี่น้ำเปล่าน้ำเปล่าดูครับดู
โอ้โห
เอาเอา
เบิดได้สิยกให้กินได้ได้บัดนี้
ครับนี่ครับไผว่าแน่เด้อนี่ตัวตึงบ้านนาแกครับผมอ๋อ เป็นไดเป็นได สายบึกหันสลับดู อ๋อครึ่งนึงครับครึ่งนึงนะครับนี่ เป็นไดครับลูกพี่ผมลูกพี่เป็นได ชิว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 ๆแค่นี้ชิวชิวๆลูกพี่ว่า
แน่นอน
แน่นอน อ๋อมันจะเกินนะมันจะเกินนะ ว่าไปเทกอันนี้ก็ได้ปอ
เยี่ยม
อ๋อเยี่ยมอีก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไดเป็นไดความรู้สึกความรู้สึก
ไป
ความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยบ่เป็นหยังส่ำนี้
ชิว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 
อืมแค่นี้บ่เป็นหยัง สบาย
สบาย สบายเมียให้บ่มื้อนี่
ก็ยังบ่ทันได้มา
ยังบ่ทันได้มาเมียยังบ่ทันได้มา
อืม อยู่เฮือนอยู่เฮือน
ครับ
อ่า ไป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 
ปอจนงึดจนงึด Amazing Thailand เด้อนี่คนนี้เด้อ
วุ่นวุ่นวุ่นมาเห็นเด้ไอ้ไม่เจ้ายกเหล้าให้ข้อยแน่พุ่นว่า ปีปีกายนี่เหรอวะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออปีกายนะ
ครบรอบแล้วครบรอบแล้วพี่มันเนี่ย
เออโอ้วุ่นจนเงิน
กดใหญ่มื้อนั้นเนาะไอ้น้อง แป๊บเดียว เจ้าเททิมบ่วะมื้อนั้นก็ได้คลิปเราคลิปมีคลิปก่อนไหนคลิปก่อนไหนที่กินราคาโคตรใหญ่มื้อน่ะ
เออ ข่อยซื้อข่อย ข่อยซื้อให้เลยพุ่นว่าเออซื้อมาว่ะกินเลยแหละ
โอ
นั่งกิน้วุ่นจนเงินได้วุ่น <laughs> โอ้โหเบิดว่าเรา
คราวเดียวหมด
จนเอาประเทศทิม
เมื่อได ย่างเมื่อเฮือนนอนเฉยสบายบ่ได้เป็นอะไรวุ่นเลย เออคัก
โอ
คือเห็นพ้ลังขี่รถกายไป
มันจะเกินหะนะลูกลูกพี่จะเกิน
เออกระดำ
ไอ้ไส้ค่อยบ่ให้ผิดหวังตลอดเลยเรา เอาครับ จบคลิปแค่นี้แล้วครับ
อ่าโอเคครับ
ครับผม